ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเรา Travel Thailand สวัสดีครับ พบกับ Travel Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข้อมูลสิบที่เที่ยวสุพรรณบุรีใกล้กรุงเทพไม่มาไม่ได้แล้ว สุพรรณบุรีบอกก่อนเลยนะครับ เป็นเมืองโบราณที่มีมนุษย์อายุอาศัยมาตั้งแต่ยุคหิน คือเมื่อราวๆ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันแปดร้อย ปีมาแล้วนะครับ สืบทอดวัฒนธรรมต่อเนื่องมาจนถึงสมัยสุวรรณภูมิ เดิมมีชื่อว่าธาราวดีศรีสุพรรณ หรือพันธุมบุรีนะครับ ต่อมาพระเจ้ากาแต่ได้ย้ายเมืองมาตั้งอยู่ที่ฝั่งขวาของแม่น้ำ และโปรดให้มอญน้อยไปสร้างวัดสนามชัยและบูรณะวัดป่าเลไล ชักชวนให้ราชการจำนวน สองพัน คนบวชนะครับ จึงขนานขนานนามเมืองว่าสองพันบุรี และไล่ใจไปถึงยุคพระเจ้าอู่ทองนะครับ จนกลายเป็นเมืองสุพรรณบุรีในที่สุด แต่ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนสุพรรณบุรีก็ขึ้นชื่อด้านการเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ เพราะภูมิประเทศเหมาะกับการเกษตรกรรม วันนี้เราจะพาไปพบสิบที่เที่ยวนะครับ ของสุพรรณบุรี ชมวิวทุ่งนามาไม่ไกลใกล้กรุงเทพถึงจะเป็นเมืองโบราณแต่ก็เที่ยวไปได้ทุกยุคทุกสมัยไม่มีเอานะครับ ตลาดน้ำสะพานโค้ง ตั้งอยู่ที่บนบางเลน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ที่เที่ยวแห่งใหม่ในอำเภอสองพี่น้อง เป็นตลาดน้ำของชุมชน ที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างขึ้นให้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมา โดยการใช้ไม้ไผ่มาทำเป็นสะพานโค้งทอดยาวไปตามน้ำ สองข้างทางเต็มไปด้วยดอกบัวเป็นทุ่งกว้าง และแลนด์มาร์คสำคัญของที่นั่นก็คือสุ่มจับปลาขนาดยักษ์ อันเป็นสัญลักษณ์ของวิถีชุมชนที่นี่ ที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างขึ้นมาจากไม้ไผ่เช่นกัน ใครที่ชอบท่องเที่ยวตลาดน้ำในบรรยากาศบ้านๆ มีคาเฟ่ให้นั่งห้อยขา ชมวิวกินบรรยากาศไปเช็คอินกันได้เลยนะครับ วัดไผ่โรงวัว ตั้งอยู่ที่ทางหลวงหมายเลข สามสี่สองสอง ตำบลบางตาเถน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี หลายคนคงรู้จักวัดนี้นะครับ เพราะเป็นวัดเก่าแก่อายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี และหากใครเรียนในกรุงเทพในสมัยเด็กก็คงจะมีสักครั้งที่โรงเรียนนั้นพาไปทัศนศึกษาที่นี่ เพราะวันนั้นมีประติมากรรมจำลองนรกเป็นฉากๆให้คนที่มาเที่ยววัดได้ตระหนักถึงความโหดร้ายในนรก กระตุ้นให้คนเร่งสร้างความดีและไม่ทำบาป ใครอยากไปชมหรือไปทำบุญที่วัดนี้ก็มีประติมากรรมหลากหลายมากๆ เหมาะกับการพาครอบครัวไปเที่ยวจริงๆ ตลาดบางลี่ ตั้งอยู่ที่ตำบลสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ตลาดบางลี่ในสมัยก่อนนั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดสองฤดู เพราะด้วยภูมิประเทศนั้นเป็นแอ่งกระทะ เหมือนฤดูน้ำหลาก น้ำก็จะท่วมทั้งพื้นที่ ที่ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดสองชั้น คือเมื่อน้ำแล้งก็จะขายด้านล่างปกติ แต่เมื่อน้ำหลากก็จะย้ายขึ้นขึ้นไปขายกันที่ชั้นบน และใช้เรือพายในการสัญจร ใครที่อยากไปสัมผัสวิถีชีวิตโบราณและหาของกินพื้นถิ่นอร่อยๆ แล้วก็ก็ไม่ควรพลาดนะครับ พระพุทธรูปแกะสลักผาหิน หรือพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ วัดเขาทำเทียม ตั้งอยู่ที่ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่ออู่ทอง ตั้งอยู่ที่หน้าผามังกรบิน ณ พุทธมหาสถานเมืองโบราณอู่ทอง มีความสูง หนึ่งร้อยแปด เมตร ฐานกว้าง แปดสิบแปด เมตร หน้าตักกว้าง หกสิบห้า เมตร อยู่ในพื้นที่ราวๆ หนึ่งร้อย ไร่ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใครไปแถวนั้นก็อย่าลืมแวะเวียนไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ ศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยง หรือศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ เก้า จังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสอง ตำบลพลับพลาชัย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สำหรับใครที่ชอบดอกไม้ ดอกไม้ประดับ ต้นกระบองเพชร และไม้สวยงามต่างๆ แล้วก็ที่เรียกได้ว่าสวรรค์ของคนรักดอกไม้เลยก็ว่าได้ เพราะที่นี่เขาจะหมุนเวียนเปลี่ยนปลูกพัฒนาดอกไม้ ดอกไม้ประดับต่างๆมากมาย ใครที่ไปเที่ยวสุพรรณบุรีแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับ ไปถ่ายรูปสวยๆกับดอกไม้ในพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ คุณจะได้รูปโปรไฟล์กลับบ้านมาหลายร้อยรูปเลย วัดเขาพระศรีสรรเพชญาราม ตั้งอยู่ที่ถนนท้องถิ่น สพสองศูนย์เก้าแปด ค่ายลูกเสืออู่ทอง ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี มีเนินเขาไม่สูงนัก สามารถเดินขึ้นไปจนบนยอดเขาได้ ตรงเพิงผาบริเวณไหล่เขาด้านทิศตะวันออก มีพระพุทธไสยาสน์หลวงพ่อสังประดิษฐานอยู่ เป็นที่เคารพสักการะของชาวอู่ทอง เป็นที่รวบรวมวัตถุโบราณอันศักดิ์สิทธิ์มากมาย อีกทั้งยังมีรอยพระพุทธบาทที่เป็นศิลปะสมัยธราวดี ใครที่ไปอู่ทองแล้วก็แวะไหว้ขอพรก็สักการะรอยพระพุทธบาทเพื่อความเป็นสิริมงคลกันได้ วัดป่าเลไล ตั้งอยู่ที่ถนนริมถนนมาลัยแมน ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี มีคำพูดว่าถ้ามาเมืองสุพรรณบุรีแล้วไม่ได้แวะมากราบไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล ก็เหมือนมาไม่ถึงสุพรรณบุรี เพราะเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองสุพรรณบุรี สันนิษฐานว่ามีอายุราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ปี มีความเกี่ยวข้องกับวรรณคดีของไทย คือเสภาขุนช้างขุนแผน นิราศเมืองสุพรรณของสุนทรภู่ และปัจจุบันวัดป่าเลไลมีสถานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร ศาลเจ้าพ่อพญาจักร ตั้งอยู่ที่ท่าพญาจักร ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าของเจ้าพ่อพญาจักร เทวรูปสมัยธราวดี เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอู่ทอง มีเรื่องเล่าขานกันต่อมาว่าท่านลอยน้ำได้ ชาวอู่ทองได้ค้นพบองค์เทวรูปเจ้าพ่อพญาจักร ณ บริเวณริมแม่น้ำจระเข้สามพัน และได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนแท่นบูชา พร้อมทั้งก่อสร้างอาคารเจ้าพ่อเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อย นับว่าเป็นศาลเก่าแก่ประจำเมืองที่ไม่ควรพลาด สามารถไปสักการะขอพรให้สมหวังต่างๆ เพื่อความสำเร็จดังใจหวังได้ อุทยานมังกรสวรรค์ ตั้งอยู่ที่ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อหลักเมือง พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร หมู่บ้านมังกรสวรรค์ และอุทยานพุทธบูชา พระยูไล สร้างด้วยแรงเงินและแรงศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีน หนึ่งในแลนด์มาร์คขนาดใหญ่ประจำเมืองสุพรรณบุรี ที่เมื่อเข้าไปท่องเที่ยวแล้วก็เหมือนเสมือนว่าได้หลุดเข้าไปยังเมืองจีน มีสถานที่ถ่ายรูปและสิ่งก่อสร้างไปจนถึงประติมากรรมใหญ่โตมากมาย ตลาดสามชุก ตั้งอยู่ที่เทศบาลซอยเก้า ตำบลสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เมืองท่าเก่าแก่ดั้งเดิมของชาวสุพรรณบุรีที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปดูวิถีชีวิตดั้งเดิม บ้านไม้เก่า ตลาดเก่าสวยงามมากมาย อีกทั้งใกล้ๆยังมีพิพิธภัณฑ์บ้านขุนจำนงจีนารักษ์ ที่จะแสดงสิ่งของเก่าแก่มากมายที่ได้รวบรวมไว้ให้นักท่องเที่ยวเข้าชม เป็นสถานที่ที่ถ่ายหนังและหลายละครหลายเรื่อง และพลาดไม่ได้สุดๆคือไปตระเวนกินของอร่อยที่นี่กัน ก็เป็น สิบ สถานที่ในเมืองสุพรรณบุรีนะครับ ใคร สะดวกยังไงสามารถไปเที่ยวได้เลยนะครับ มีข้อมูลข้อคอมเมนต์ สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่